ทำงานแล้วอ่ะเจ๊เจ๊ไม่ทำงานอ่ะ
อืม
ไม่ส่งคงส่งของแล้ว
ไม่แล้ว
อาจจะได้ยินเสียงเคี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ ๆ ท่านผู้ชมครับ สอง คนดู สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเก้าร้อย
เจ๊ไม่ได้ stream เอง
หนึ่งพัน <chuckles> จะสตรีมไหม?
อ๋อ
จะมีคนคนหนึ่งแหละเป็นอะ
แล้วตั้ง
เดี๋ยวฆ่าพวกเอง
<laughs> เจ๊งอนอ่ะเจ๊
<chuckles>
อย่าไปเอาเกมที่แล้วมานับกับเกมนี้ดิเจ๊
มันแค้นจัดไง
เจ๊ต้องแยกนะเจ๊ต้องแยกแยะนะเจ๊
<laughs>
ไม่ ไม่แยกแยะ กูแยกย้ายเนี่ย
ทำไมดิไม่อยากเป็นแล้วว่ะอยากเป็นคนดีว่ะ
เพราะว่าเป็นก็ไม่ได้เล่นใช่ปะ
นี่คือความเป็น
เฮ้อ กูได้เป็นมนุษย์สักที
เจ๊ไม่ต้องบอกก็ได้นะเจ๊
เจ๊เมื่อกี้ยังบอกอยากเป็นอยู่เลย
โอ๊ย ไม่อยากเป็นแล้ว ตายยากเหลือเกิน
<laughs> มันมาด้วยกันเจ๊
เจ๊กูจับไม่โดนไอ้เหี้ย
เจ๊ไม่ต้องน้อยใจเจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊อย่าเพิ่งน้อยใจเจ๊
ถ้ากูมากันเองอะ กูไม่ กูไม่ฆ่าคนกันเองก็ได้นะเว้ย แต่กูเลือกที่จะ จะฆ่าทุกคนเพื่อเป็นการ
เพราะให้มันอืมให้มันสนุกใช่ไหมมันเป็นเกม
ก็เป็นเกมไงเออ
อืม เล่นไม่เป็นอะ
มันเปิดไปได้ไม่ใช่หรอ
แล้ว
กูจะเจอคนประเภทไหนอีกวะเนี่ยเกมเนี้ย
เออโอ้ยน้ำแตก
น้ำแตกเลยเหรอกระจายปะกระจายปะ
อืม
ฮิแกอยู่ไหนวะ
กำลังทำความปนี้อยู่
ทำความ
ทำครัว
ปิดปิดปิดฝักบัว
อ๋อมันต้องทำสองคนไม่ใช่หรอเออมันต้องทำสองคน
เอ้าเหรอ รู้มาทำช่วยหน่อยดิ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อีจีที่สร้างโยงไปนับพร้อมกันเลยครับหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
อ๋อมีคนไปทำแล้วใช่ปะเจ๊เจ๊ปะเนี่ย
กูมัน ทำอยู่ตั้งนานกูเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวา
เออ กูเล่นไพ่อยู่
เจ๊
จับคู่อยู่
เจ๊เลี้ยงไพ่อยู่เจ๊
เดี๋ยว
กูจับคู่อยู่แป๊บหนึ่ง
กูบอกตำรวจแน่เจ๊เจ๊เล่นไพ่อะ
เฮ้ยต่อย
เฮ้ยใครไม่
ตำรวจแน่
ต่อยไม่ได้อ่ะ
ใครเฮ้ย ใครฆ่ากู
ไม่มี แก
มันมีอะ ลดเลือด
เจ๊
เลือด เลือดกูเหลือ ห้าสิบเอ็ดเอง
เอามาลดด้วยเหรอเจ๊
ลดดิ
โอ้ยนึกว่าไม่ลด
อุ้ยกูยังไม่ได้ของเลย
ขอโทษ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 นึกว่าไม่ลดเมื่อกี้
อืม <chuckles>
ใจเย็นเจ๊
ปูกาดปูกาดปูกาด
อุ๊ย มันมา
มึงเกลียดขนาดไหนวะเนี่ย
มันมา มันมา
อุ้ยเจ๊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 ช่วยด้วยเจ๊
เจ๊อะไรล่ะ วิ่ง ๆ อยู่เนี่ย <chuckles>
เจ๊กูจะโดนเจ๊
อุ๊ย โด โอ๊ย เกือบ
ใครโดนวะ
ไม่ใช่กู
เจ๊เจ๊เมื่อกี้ว่าแล้วอ่ะกูโดน
<chuckles>
เอาเหรอ
ไม่มาช่วยปิดน้ำหน่อยดิ
เมื่อกี้เจ๊ไปไหนแล้วอะ
หนึ่งคน อุ้ยใครไปอ่ะ
วิ่งเข้าทะลุมิติ
ช่วยปิดน้ำหน่อยครับ
โอ๊ยไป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 พี่เองพี่เองพี่มาแล้วแกเป็นอะไรกับ quest ปิดน้ำวะนะ
เออ
ไม่รู้มันเกิดเองอ่ะมันเกิดตรงเนี้ย
ก็จริง กูเล่นไพ่ต่อได้ไหมนี่?
ได้
<laughs> ยังจะเล่นต่ออีกเหรอ มันไม่มีให้กดเนี้ย อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้โทษโทษโทษไม่ได้ดู
กูรู้
<laughs>
ไอ้บูบี้
มันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ อ่าเสร็จละ
แป๊บนึงนะการต่อไป
ก็คือว่าเราทำ quest ได้ใช่ไหมแล้วก็ไปเอาของที่ร้านขายของอะ
น่าจะใช่มั้ง
ใช่แหละเพราะว่าไอ้ไอ้ควันสีสีฟ้าฟ้าอะมันมาทางนี้
แท็บเล็ตนี้มันเห็นผีเหรอหรือว่ายังไง
ฮะ
มันเห็นผีเหรอหรือว่าดูคนเฉย
มีคนโดน
ดีละ อย่างนั้น <laughs> รู้ว่า
ไม่มีสัญญาณอะไฟดับอะอัปเดตช่วยไม่ได้
แล้วที่ปั่นไฟอยู่ไหนอะเนี่ย
ตามมันนั้นนะมั้ง
หาหาที่ปั่นไฟไม่เจอ
เออที่ปั่นไฟอยู่ไหนอะออก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เอ้ายังไม่เจอ
หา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 
หาอะไรอะ
หาไอ้คนที่ชื่อพิยาเอาเจอแล้วเหรอ
พี่ย่า
เพราะว่ามันไปโบสถ์กันไงโบสถ์ให้ออกอะ
อ่าแล้วเราต้องไปหาอีกเหรอ ทำไมอ๋อ
นี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเห็นปะ
สวย
อ๋อคนนี้คนนี้
มันสวย อุ้ย อยู่ไหนกันน่ะ
วิ่งหนีจุดตุดไปแล้วจ้า เฮ้ยเจอเจอกูเจอแล้วอีอยู่นี่แล้ว
อุ้ยกูโดน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย กูจะเจอเจนะแต่ไม่ไม่เลยว่ะ อุ้ยโดนเองอีก เฮีย เจ๊กูตายว่ะอุ้ย
เฮ้ยคุณหมดสติอีเอ้ยจบแล้ว
ตาย อุ้ยเกือบ
ไม่มีใครตายใช่ไหมเมื่อกี้
ครับครับครับโอเคครับโอเคครับ
เจ๊ไปอยู่ไหนทำไมเจ๊โดนไล่บ่อยจัง
โอ้กูวิ่งรอบโลกอะ
นำครับนำนำนำ
อยู่ไหนกันอะ
มันทำยังไงวะ quest เนี่ย quest เนี่ย
ยาที่ต้องทำไง
ไม่รู้อะ เชื่อไหมกูตามค่ายตะลุงนี้หลายรอบมากอะ
เจ๊เจ๊ดูคนข้างบนดิเจ๊ดูดิ
ทำไม ใครนอนอยู่อะ
เจ๊
<laughs>
เจ๊ดูดิ
ไม่คืออีกคนมันฆ่ารัวๆแบบฆ่าไม่ปรึกษากันเลยว่าเออมันต้องฆ่าใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเดินฆ่าแบบ <laughs> ต่อหน้าเขา
ได้สนับเหรอ
ตัวทีมตัวเองฆ่าเหรออย่างงี้อ่ะ
<chuckles>
<laughs> ตามเกมไงตามเกมตามเกมตามเกม
ไอของสะสมดูตรงไหนอะ
ก็ของสะสมไง
ไม่ใช่ไอของที่ได้ที่ได้
item
ไอเท
มา
item ไง
item item เจ๊คนนี้แม่งน่ากลัวว่ะเจ๊
อืม
คนไหนวะ
สองรอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้เป็น
ไม่แน่ <chuckles> หมอรับบทด้วย
เจ๊
มาแล้วเหรอ
ยังยังยัง
โอ้
<laughs>
ผมเทา
จะฆ่าหมดเลย
นี่ ดูแปลกๆว่ะ
ฮ่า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 ไม่ใช่ไม่
เนี่ยคนคนคนที่แปลก
ไม่ใช่กู
กูว่าเจ๊เป็นกูว่าเจ๊เป็น
คือคนที่ขำเว้ย
กูว่าเจ๊
ไม่ใช่กู กูไม่ได้เป็น <chuckles>
กูกดออกก่อนเลยคนแรก
<laughs> ลูกเสียง เออ เดี๋ยวเข้าไปใกล้เดี๋ยวเข้าไปใกล้
ไม่ใช่ ก็เชื่อนะโอ้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า <chuckles>
<laughs> พี่ว่าใช่ป่ะพี่
ไม่ใช่ อุ๊ยโรงพยาบาล
เราก็อยู่นี่หลายรอบไปนะ
แป๊บนึงนะ กินไอติมก่อน
อ้าวเหรอเออว่ะไอ้แบบเดิม <laughs>
อะไรวะเจ๊
แป๊บนึงนะครับขอยืนดูเฉยก่อนนะครับ
ผ้าพันแผล
เจ๊เป็นผีเจ๊ไม่ต้องใช้
ไอ้กูไม่ได้เป็น
แล้วไอ้ ไอ้เตียงนอนเนี่ยป่ะ
กูมีผ้าพัน กูนอนเตียงได้ไหมอะ นอนลง
<laughs> นอนเลยเจ๊นอนเลย แล้วมันทำยังไงถึงจะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนอะไรวะแปลกๆวะพูดอะไรวะ
ฉีดยาประกาศประกาศ เฮ้ยยังไงเสียงกูด้วยอะ
เฮ้ยมาเล่นใหม่ประกาศประกาศ
แล้วยังไงเจ๊ มาเล่นใหม่แล้วก็วิ่งหนีเลยนะ
โอเคครับโอ้โหเห็นไหมผมไม่ได้เป็น
ใคร ใครกินข้าวไม่ล้างจาน
ผมผมกดสแกนเขาผู้บริสุทธิ์ครับ
ผู้บริสุทธิ์ครับผม
ไอ้เหี้ย
ครับ
เปิดคุกไหมเปิดคุกได้ปะ
พี่ย่าผู้บริสุทธิ์นะพี่ แต่ว่าพี่พี่ย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาไปหนี
กูวิ่ง
เอามึงสิเฮ้ยอย่ามาฆ่ากูนะแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ย
มันบอกผีได้ด้วยเหรอผี
มาละ
มาแล้วด้วยนะ พี่กดชักโครกแป๊บ
ไปวางยากูอะ
มีคนเดียวเท่านั้นแหละ
เคมีเคมี
ไม่ใช่ ใครประกาศประกาศวะ
ไอ้เหี้ยนี่แน่เลย
ใครเขาประกาศหนักวะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอ้ยมันโอ้แล้วทำไมต้องเป็นกู กด อีรัวๆไปแล้ว
กูเห็น กูเห็นกูช่วยไม่ได้เพราะกูไม่มีเลย <chuckles>
หนีโอ้โหทางตันตายแล้วกู โอ้ยโอ้โหแม่งปิดต่อหน้าเลยกูตายคนแรกกันปะเนี่ยกูตายกูตาย
ต่อยผีได้ปะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็เล่นแต่ไมค์เถอะไม่ช่วยอะไรกันเลย
สวัสดีครับทุกคน
เจ๊มีเสื้อไหมผมจะซักผ้า
นี่ไอ้กิมาไอ้คิมาชิตะมันพูดว่าใครเล่นไมค์วะเหี้ยกูเลยก็เล่นไมค์เลย
คน <laughs>
<laughs>
เอาเจ๊เป็นคนเล่นเหรอเจ๊เจ๊เจ๊เล่นใหม่เหรอเจ๊ทำไมเจ๊เป็นคนแบบนี้เจ๊
ไม่ เพิ่งเล่นเมื่อกี้เพิ่งเล่นเมื่อกี้
อ๋อเหรอนึกว่าเล่นนานแล้วคนอื่นเขาทำ quest กันตัวเองเล่นใหม่เนี่ย
ทำอยู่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  ผมทำเฟซอยู่นะครับทุกคน
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ภารกิจเนี่ยนะ
โอ้ยทำไมมันออกกันสองคนแล้วอ่ะ
อยู่ปิ้ง
กูเบื่อตู้เซฟมากเลยนะแต่มันง่ายนะเว้ยตู้เซฟอะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นตู้เซฟด้วยซ้ำเจ๊
ไปตู้เซฟ
เลิกแกคิดว่ามันเป็นอะไร
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ
ไม่รู้เลย
อ้าว
โบโย
ขยันเล่นที่ไหนเจ๊กู
กูไม่ได้เล่น
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือเอ่อไอ้
อ๋อ
quest quest
กำลังจะเอา
โอ้โห เอ้ยกูกำลังจะลั่นเลย
เจ๊มุดเข้าไปในตู้เจ๊มุดเข้าไปในตู้เลย
ไปจ้า ไปจ้า
กูได้เหรอ
เจ๊เจ๊ผมล้อเล่นเจ๊
กูได้ไงอะ
กูจะ
หนีก่อนเจ๊
เอ้ย มุดได้กูก็จะมุดอยู่ว้า
ตกใจตุ๊กตาอีกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันมันมามันมาหากูมึงมึง
เจ๊เจ๊มันไม่มีทางออกเจ๊ เจ๊หนีเจ๊เจ๊เลี้ยวเจ๊เลี้ยวเลี้ยว
กูหนีอยู่กูหนีอยู่มึงใจเย็นดิไอ้เหี้ยโอ้โห
กดอีกดอีย้ำย้ำกดอีย้ำย้ำกดอีย้ำย้ำกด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 
เจ๊โชคดี
ครับ
เจ๊เราเป็นเพื่อนกันเจ๊เราอยู่ข้างในครับผม
ช่วยทำ quest อาบน้ำด้วยครับ
พี่ก็ทำ
ฮัลโหล
ทำ quest อาบน้ำอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ย
อย่าให้รู้ด้วยว่าใคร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 
อยู่ไหน
อย่าให้รู้ด้วยว่าใครเป็นไหนใครชื่อฮาร์ดอะ
ผมไม่ได้เป็นเพราะว่าผมมีกับนีน่าแล้วแบบว่าผมหันมาใช่ไหมจากจูนวิทยุอ่ะผมก็เห็นแต่ว่าเลือดลด
แจ็คเป็นคาวบอย
เลือดโดนกินอ่ะ
อย่าให้รู้ด้วย
แล้วก็ขึ้นว่านีน่าอะไรน่ะ
ใครอะใครทำจี้อะ
ใครไม่รู้แม่งทำ
เต็มไม้เต็มมือเลยเมื่อกี้
อุตส่าห์กดอีย้ำๆแล้วนะ
มันไม่ขึ้นหรอ
ขึ้น
แต่กดไม่โดน
แต่ว่ามันไม่ไม่ลงไม่โดน
แล้วมันต้องทำไงวะ quest เนี้ย
อะไรก็ได้ไปสักสักทิศอะสักอันอะแล้วมันก็นั่นเองอะเฮ้ยให้มันสุดดี
ให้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 โอ้ยลิ้นกูพัน
ก็ไปลองทำจบ
เจใจเย็นดิ
ฉันยังทำได้เลย
เฮ้ยเดือเป็ด
อ๋อเจทำได้เหรอ
อืม
เจเก่งว่ะ
เก่งปะล่ะ
เจเก่งว่ะ
ทำไงวะเนี่ย
เออ คนเท่เท่านั้นแหละที่ทำเป็นอะ
ภารกิจนี้กูทำเป็นอีกแล้ว
เราก็ไม่น่าอวยเลยเมื่อกี้
แล้วเขามายืนอะไรกันอ่ะ
<chuckles> มารอฆ่าเองหรือเปล่า
ดีครับ
สวัสดีครับ
เขาสงสัยแกอยู่น่ะ
ช่วยทำ ภารกิจนี้หน่อยครับทำไม่เป็นนี่ โอ้ยอย่าไปละ นี่เห็นไหมการแสดงนี่
ตกใจ เดี๋ยว <laughs> เนียนจัด อ้อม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 ไปอ้อมไป
อยู่ไหนกันวะ
ในใจเธอเสมอ
เฮ้ย
พี่
ตาก็คือจะไม่เห็นกันเลยเหรอ
เอาเอาจริงนะ คือเขาวิ่งไปอีกทางหนึ่งแล้วแกก็วิ่งสวนเขาไปอีกทางหนึ่ง
เอ้า
แกจะเจอเขาไหมเนี่ย
แล้วเนี่ย โอ้ยไม่ทันชิบหาย
ไม่ทันว่ะ พี่ว่าเขาน่าสงสัยพี่เขาพี่ว่าเขาสงสัยแก
โอ้เรียบร้อย
ไม่โดนยาพิษอ่ะ
ทำไมดูเนี่ย
ช่วยด้วยทำไงอ่ะ
ฉีดยาฉีดยา ฉีดยาฉีดยา
ซื้อยาเด็ดซื้อยา
ไม่ได้อ่ะเจไม่มียาไม่มียา ฉีดยาให้หน่อยเออ
ตาย
ตัดเด้
นักเคมีมันชนะ อย่างโหด
เดี๋ยวมานะ
วางยาคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลยอะลุยคืออะไรวะวางยาคนอื่นเขาไปทั่วเลยอะหมอเนี่ยโหดจริง
มันเป็นนักเคมีอะ
อืม
นักวิทยาศาสตร์ผมนักวิทยาศาสตร์
วันนี้เพลงนี้ด้วยเหรอ
มี
เจ๊ ขอขอสัก
มี
ขอสักสักหนึ่งหนึ่งท่อนหก
เราไม่เป็นอะ
เอา มันมีจริงปะเนี่ย
ไปฟังดู
มีเหรอชื่อเพลงว่า
มีวิธีนักวิทยาศาสตร์
ไม่ฟังอ่ะขี้เกียจละ
กดพร้อมครับทุกคนกดพร้อม
กดพร้อมเลยแหละ
เราจะเล่นกันไปเล่นจนกว่าจะเข้าใจอ่ะ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอป่านนี้ละ
เข้าใจแล้วฉันต้องทำมาชิตะกดได้แล้วมั้ง
จะไปหยิบของหรือไปทำอะไรสักอย่างนั่นมั้ง
มาแล้วบอก
เจ๊
เออ
ได้เลยเดี๋ยวบอก
โอ้ย ว่างนี้ก็ไปฟังเพลงนักวิทยาศาสตร์ดู
ไม่ฟังได้ไหมอ่ะ
ต้องฟังไงมันจะได้เข้าใจแบบเดี๋ยวเราร้องให้ฟังก็ได้
อืมอืมมา
ถ้าถ้าเพี้ยนก็ไม่ต้องว่ากัน
อืม ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าน่าจะเพี้ยนอยู่เลย
เฮ้ย
ยอกยอก ลองสิ
แป๊บนึงดิเปิด YouTube อยู่
<laughs> ไปดู
<coughs>
ตกใจหมดเลยวะเนี่ย
<chuckles>
อ่ะมา
คิดไปเองอ้าว เราไม่ทันอ่ะ หลักวิทยาศาสตร์
อืม
สมการสูตรเคมีฉันรู้ดี ร้องได้แค่นี้แหละ เรื่องความรักไม่ต้องหาม
ไอเราก็ไม่น่าตั้งใจฟัง
อธิบายเสียไปหรอกกฎเกณฑ์ที่นิวตั้งบอกไม่มีคนไหนตอนนี้ ทุกทฤษฎีถูกล้มล้างไปหมดแล้วไม่มีกฎใดเหลืออยู่เลย เพิ่งเคยพบและเข้าใจว่ารักเป็นยังไง ตอนที่มาพบเจอ เราเธอสงสัยถูกเธอขายไปหมดแล้วไม่ยอมเปิดใจให้หมดเลย ยกเคยพบและเจอ stream อยู่ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
stream แล้วก็ออกออกออกเออดิไม่เอาโหร้องเพลงเพี้ยนคนดูเขา เขาหาว่า
เขาหาว่า
เสียงไม่ดี <laughs>
ยังไม่มีใครพูดเลย
เอาเหรอ
เออ
<chuckles>
อะไรเนี่ย
ร้องไม่เป็นแล้วอ่ะร้องได้แค่นี้
โอเคโอเค เข้าใจแล้วไม่เคยฟังอะ
ใครไม่มีเสียงดีเหมือนเธอหรอก
ว่าไปไม่เคยเสียงดีสักที
ไหนร้องเพลงอิจฉาให้ฟังสิ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วติดลิขสิทธิ์
<chuckles>
โดนไปสองสามคลิปวะเนี่ยไอ้ร้องเพลงอิจฉาเนี่ย
เหรอตั้งแต่ Mermaid ปะ
อืม
สวัสดีครับคนดูสองแสนคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่องบูบี้ด้วยนะครับ
น่าจะไปพูดตอนท้ายคลิปแล้ว
<laughs> ก็ตัดต่อดิ
ได้ได้ได้ใจ
เฮียแค่บ่ายแค่สามโมงนะเว้ยมึงโคตรมืด
กี่โมงนะ
ฝนตกสามโมงบ่ายสามโมง
อ๋อทำไมมันทำไมเวลามันเดินเร็วจังเลยอ่ะ
ตื่นมาก็เที่ยงแล้วอะ
ตื่นเที่ยงจริงเหรอ
ตื่นเที่ยงใช่
อืมโอเค
ตื่นมาเที่ยงล้างหน้าแปรงฟันยังไม่กินข้าวเลย
กินอะไร
กินขนม
แค่นั้น เชื่อเชื่อดิเชื่อ
เอาไปทอดไข่ก่อนนะ
อ่าฮะระหว่างรอห้านาทีเนี่ยไปเลย
อืมแป๊บเดียวแหละ ทอดไข่ฟองเดียว
ได้ อ่าฮะ